เอ้ามันมีอะไรอย่างนี้ให้กลับมาอ่านได้ด้วยเหรอ สวัสดีทุกคนคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับช่อง Lucky เต้าหู้ แล้ววันนี้เราก็กลับมาอยู่ในเกม Cry of Fear Part ที่ 11 นะครับ ครับ ต่อจาก part ที่แล้วเราต้องไปหาฟิวส์ใช่ไหมใช่เราต้องไปหาฟิวส์ไปใส่ ชั้นรถไฟใต้ดินเพื่อตามไอ้หมอนั้นไป ซึ่งเรามาไกลมากๆกว่าจะหาที่เปิดกุญแจมาเจอเนี่ย โอเค แต่มาทางไกลไม่ยากเท่าเอโดดข้ามรถบัสอันนั้นนะ ไปกันต่อเลยดีกว่า Let's go โอ้โห part ที่แล้วมันก็มีกระสุนให้เก็บ ตรงเนี้ย2แม็ก ตรงนี้ก็มีกระสุนให้อีก มีให้เยอะแปลกๆนะ เหมือนจะต้องบวกกับบอสอะไรหรือเปล่า ช่างมัน ไม่สิ ไป โอ้โห น้ำอีกแล้วเอ้ย ไม่เจอกันไปไหนละไปไหนละไปไหนละ ประหยัดกระสุนตีเอาก็ได้ ประหยัดกระสุน เฮ้ยเฮ้ย มันจุ่มอยู่ตรงไหนอะ ดี ดี มาเอ้ยโทษ มาดี มา เมื่อกี้มันมีอีกจุ่มหนึ่งนี่ไง พี่ปงปงอุ้ย ปงเน่ง ปอง บอง โดนตีสวนตลอดเลยเว้ย ตีมันตีไม่แรง โอเคสองทางเมื่อกี้ตันเนาะนี่ทางนี้ทางนี้ ตึงตึ๊บตึ๊บปึ๊บปึ๊บทางนี้ซ้าย Let's go let's go อย่ามีอะไรมาทางตัน อ๋อทางนี้ ลงดีๆนะอย่าตกลงไปขาย่ออย่างนี้ ลงมาเจอน้ำเจอพวกนี้เยอะอีกแน่เลยเนี่ยโธ่ แต่เราจะพยายามใช้กระสุนให้น้อยที่สุดนะครับมันมีกระสุนให้เก็บเยอะ แต่ว่าเราจะต้องเจอบอสในเร็วๆนี้ ซ้ายหรือขวาดีขวาตายซ้ายสลบขวา ขวาตันโอเคซ้ายก็ได้วะ แม่งเอ้ย กดอ่านเรียงอ่ะ นี่เปิดไฟแล้วจะโอ้โหใช่เปิดแล้วโอ้ เฮ้ ฮัลโหลขึ้นมาขึ้นมา นี่นะ นี่นะ ตี มีปะ นั่นไงเอ้ยมาทีละตัวนะทีละตัวขอทีละตัวอย่าเยอะ อย่ามาเยอะ อย่าเยอะ มีปะ นี่ไงบอกว่าทีละตัว ขอทีละตัวได้ปะ ขอทีละตัวได้ปะกูใช้ปืนก็ได้ โอเคเคลียร์แล้วใช่ไหมไม่มีแล้วเนาะ ไม่มีแล้วนะไม่มี บอกว่าไม่เอาแล้วไง มีอีกกี่ตัวนี้มีอีกกี่ตัวนี้ อุ้ยแตก หัวแตกนะ เย้ย มาดิ แกไม่น่ากลัวเท่าไหร่หรอก แต่เลือดลดไปเยอะอยู่นะ โหสูงนะเนี่ยตรงเนี้ย โอเคโอเค เราต้องไปเอาฟิวจากไหนมาวะเนี่ย เรากำลังจะไปที่ไหนเนี่ยฮะไซมอน มีจุดหมายปลายทางไหมเนี่ย
5 minutes later.
โอเค ต่อได้ ที่ไหนเนี่ย แตน ไม่ใช่ประตู โตเข้าได้ไหม เข้าไม่ได้ จักรยาน ไม่เคยจะขี่ได้เนาะ บันไดเดียวเยอะอะไรอ้าวโอ้ เฝ้าบันได เฝ้าบันไดเหรอ ตีไม่โดนแต่บอลอยู่นิ่งๆโอ้โห มีอะไรให้เก็บอีกไหมกระสุน เอ้าเต็มแล้วเหรอ ปืนอยู่ไหนนี่ มันก็รีโหลดทิ้งไปเลย แล้วก็เก็บใหม่โอเค ไฟฉายอะไม่พร้อมไฟฉายสิ เออ เนี่ยเดี๋ยวบันไดมาใช้ตรงนี้มันเนี่ยมันมีรอยเลือดเนี่ยเออ ใช่มีรอยเลือดแปลว่าปลอดภัยปลอดภัยแน่นอน 100% ทำไมคุณต้องเข้าไปตรงที่ที่มีรอยเลือดเนี่ย คิดอะไรอยู่ โห โอ้โหดำร้อนด้วย อพาร์ตเมนต์ part แรกๆ part หนึ่ง part สองป่ะเนี่ยเดี๋ยว มันคุ้นๆออกได้ด้วย โอ้โห โอ้โห รู้สึกไม่ปลอดภัย ขอถือปืนแล้วกันนะ เปิดไม่ได้เปิดไม่ได้เด้ไปเด้ไปเด้มาเดี๋ยววะ เอาไปได้ นี่เลือดเราเหลือครึ่งหลอดเหรอเดี๋ยวอุ้ย อุ้ย อุ้ย สวัสดีพวก ถ่ายรูปหน่อย โอเคไปข้างล่างก่อนดีกว่าข้างบนเหมือนจะไปได้ข้างล่างไปได้ไหมข้างล่างมีน้ำเต็มไปหมดเลยแต่มาว่ายน้ำได้ปะเนี่ย นะฮึบ ว่ายได้ว่ายได้แต่อย่าเยอะอย่าเยอะอย่าเยอะ เอ๊ะข้างนอกก็ฮู้ฮู้อยู่นั่นแหละ เดี๋ยวขาดอากาศ นี่ไปได้ปะ ได้ปะ ได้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  ค่อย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  ก่อนจมน้ำแซลมอน ไปอย่างนี้ก็ได้นี่หว่าไม่ต้องดำน้ำโอเค นี่ต้องเข้าแล้วล่ะ เอากูไปด้วยเออ เออ เออเออซ้ายขวาหน้าหลังโอเคกูอยู่ไหนเนี่ยโอเค อ๋อประตูน้ำเปิดประตูน้ำเปิด ฮึบ นี่ไงตรงนี้ที่มันยิงหันหัวก็ตายอ่ะ อย่าดำเยอะไซมอนเดี๋ยวตายเดี๋ยวตาย เรามาที่นี่ทำไมนะ อ๋อบันได ใช้ทำอะไร เอามาก่อนแล้วกัน เดี๋ยวหายใจไม่ออกหายใจไม่ออก อึ๊บ เอาบันไดไปทำอะไรอีกวะมีที่ต้องปีนอีกเหรอ เป๋าเต็มมาดิ ต้องเหลือช่องไว้เก็บฟิวด้วยอ่ะ แบบอยากได้ฟิวจัดๆก็หานิดนึงเมื่อกี้ เอาอย่างนี้ เดี๋ยวนะเดี๋ยวว่ามัน มาเรามาไงนะ นี่ไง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  อ๋อใช้ตอนขาออกโอเค วางผ้าไว้ก่อนกลับมาจะไม่หายใช่ไหม หรือออกได้เลย อย่างนี้ไปเฮ้ยอะไรอะอะไร โอ้ ไม่เจอกันนานนะพวกก็ไม่ได้นานมาก มันเสียงอะไรเฮ้ยเมื่อกี้ อะไรวะเนี่ยอันนี้อะไรอะอ๋อโดดไป มันดูโดดไม่ได้นะดูโดดมาได้โดดจากทางนู้นมาได้นะแต่โดดไปจากทางนี้ไม่ได้ได้มั้ง อุ้ย เราไม่เห็นอะไรทั้งนั้น เมื่อกี้เป็นแค่ภาพลวงตาใช่ผมเห็นอยู่คนเดียว จริง ห้องนี้มันเคยล็อกอ่ะล็อกแบบล็อกแน่นหนาด้วยตอนนั้นนะแต่มันโดนพังออกมาแล้วเพราะว่า เออทีนี้ไปได้ด้วย เฮ้ยเดี๋ยว ตายตาย แล้วอะไรเสียงอะไรใครเลี้ยงหมา เสียงเหมือนหมาเลย โอ้โหเลี้ยงหมาในอพาร์ตเมนต์ไม่ดูแลดีๆอุ้ย ไม่คิดว่ามันจะเข้าได้เนี่ยห้องเนี้ย เดี๋ยวโอ้โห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 โอ้ ใจเย็นๆอันนี้โน้ตอันเดิมที่เคยอ่านไปตอนแรกๆโอเค อุ้ย อุ้ยของอุ้ยกระสุน สนใจไปหมดเลย เย้ ฮัลโหลฮัลโหล โอ้มึงมาจากไหนแล้วกระสุนกูจะหมดเนี่ย แล้วโหลดทีก็โหลดทิ้งไปทางแม็กไปไง <coughs> โอเคห้องนี้ไปได้ ขอไอ้แกไหล โอ้ แน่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  ไปแล้วไม่อยู่แล้ว โอ้เดี๋ยว เหยียบ ไปหมดแล้วสติสตังว้า แน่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  ทางไหนกันทางนี้เหรอ ตรงนี้ที่เราเอาปืนมาเนี่ย แล้วกลับมาที่นี่ทำไมเนี่ย อ๋อไปไม่ได้อันเงี้ยอ๋อไปได้ ฮัลโหล มีใครไหมครับฮัลโหล ฮัลโหล เอ๋ไม่มีเนาะ อุ้ย เออ เป็นไงเลือดจะหมด ขอสักปืด จืด <laughs> เสียงไซมอน อย่าไปยิงเตียงมันสิ เออ ตัวอยู่ไหน ไหน ตัวอยู่ไหน รอก่อน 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 เฮ้ย อยู่เฉยๆ เออ แล้วเรายังไงฮะ ยังไงฮะเราอะ อ้าว อ้าว กลับมานี่ไปไหนอะ ยังอยู่ปะ ออกมานี่ เออ ใช้คุ้มค่าทุกเม็ด กระสุนมีน้อย ใช้ต่อยังประหยัด โอเค อย่ามีอะไรโผล่มาอีกเด้อ น่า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 ก็ไอ้แก แหม เพราะอะไรกันนะกันหนา เสียงมันดังปะเนี่ย มีจุดเซฟให้ เฮ้ย โอ้ย โอ้มีอีกเออ โอ้ยสะดุ้งสะดังสะเดงสะดอง อย่างนี้มันเคยบล็อกไปคงไปทางนี้สินะ คำถามนะไซมอน ทำไมเราต้องเข้าไปในห้องนั้น ในนั้นมีฟิวเหรอ เนี่ย ป้ายเขาก็บอกอยู่ว่าห้ามเข้า ฮะ เฮ้อ อ่ะ เข้าวะ เข้าวะ ห้องมันคงไม่มีอะไรอันตรายมาก ห้องที่ฉลมไปด้วยเลือดดูไม่อันตรายเลยสักนิดหนึ่ง นะ แม้แต่นิดเดียว ปกติ ปกติ ดูสิ วอลเปเปอร์สวยๆ เข้าได้ไหม มีจุด save ด้วย อพาร์ตเมนต์ second floor แล้วห้องนี้มันชื่อว่าห้องอะไรไหนอยากรู้ขอดูหน่อยสิ แปลก กระสุนพร้อม ไฟพร้อม ปกติสู้บอสไม่ต้องใช้ไฟเท่าไหร่ ถืออย่างนี้ดีกว่า ไม่สิ นี่ เตรียมบวกเต็มที่ มา โดด โอ้โห no turning back โอ้โห มืด โอ้โห มืด ต้องใช้ไฟแล้วล่ะ ถือปืนด้วยแล้วกัน โอ้ ที่ไหนวะเนี่ย ห้องใต้ดินเหรอ ห้องลับ ทางยาวเชียว
He always comes back to the same place, day after day, just Shit like it was yesterday.
แล้ว
Despite the fact that it causes him tremendous anxiety, he insists on returning. He insists it's for therapeutic reasons, but I remain skeptical. He doesn't respond well to questions about his personal life, and became extremely angry when I mentioned events prior to what he insists on describing as the Black Day. His school and home life are no-go topics when discussing these feelings and anxieties. He told me the other day that he'd been seeing hallucinations, but couldn't give a clear description of what he'd been seeing. Naturally, I didn't take him seriously. I saw no evidence to suggest this was the case, but upped his prescription anyway. He claims the extra medication helps.
อ้าวจบแล้วเหรอ เมื่อกี้อะไรอะเหมือนเป็นรายงานของ ชีวิตของใครสักคนหนึ่งเลยอะ ดูจะเป็นชีวิตที่ไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่ด้วยนะ มันเหมือนเป็นรายงานมากกว่าเป็นการเล่าเรื่องอะ แบบรายงานเขียนเป็นแบบ ส่งไฟล์ให้ตำรวจให้หมออะไรอย่างเงี้ย มัน โอ้เดี๋ยวโอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้ โอ้เดี๋ยวไอ้นี่มึงคือหน้าไอ้หน้าที่ออกมาหลอกเรา part แรกนี่ เออ เดี๋ยวก็โฉงก็บอกนะ ขอเล่นหลอดศูนย์หน่อยได้เปล่า อะไรวะเนี่ยแล้วภาพอย่างเบลอขอร้องเหอะโอ้ย โอ้ มีเอ้ย ตายตะทีโอ้ถึกตาด้วย ลาลาไปแล้ว ทำไมตัวขาดมันถึกไปตอนนี้อะไรเราต้องฆ่ามันไปเนี่ย เดี๋ยว ไปเถอะ ไม่น่าต้องฆ่ามันไม่มีหลอดเลือดอ่ะ ไปต่อเนาะ เดี๋ยว โอ้ วิ่งดีเลยอะไรล่ะครับสวัสดีเพื่อน อย่าตามมาเด้อ ไปแล้ว ปล่อยเขาได้เฮ้อ กลับมาที่ ฮะ นี่คือวิธีการที่จะได้ฟิลเหรอ โอ้โห ถามจริง กินเลยไหม กินเลยก็ได้ เออ คัดจมูกเลย โอเคได้ฟิวแล้วเราต้องกลับไปที่นั่นข้างบนนี้มันขึ้นได้ปะ ขึ้นมาแล้วไปไหนดีกว่าจบ หรือมีอะไรให้เก็บ ไม่ได้ ไม่ได้บล็อกโอเค เรียกลิฟต์ไม่ได้ โอเคหนึ่งสองสาม ไปแล้วก็ไปตรงที่เรา วางบันไดไว้ตรงไหนวะนี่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  มันมี shortcut เราไม่ได้ใช้เลยเนี่ย ช่างมันเถอะ ไปใช้ตอนเจอตัวพวกตัวเบ้งๆแล้วกัน โอ้ไม่ใช่ทางนี้สิ เจอกันนานแล้วพวก เราไปทางไหนวะนี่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  แกสเสร็จแล้วเราก็ตอนมาเรามายังไงนะ ตอนมาเรามายังไงนะเรามา <laughs> ตั้งไหนวะ ตั้งไหนวะ นี่เหรอ ไม่ใช่ดิ เอ ทางนี้เหรอ อ่าฮะอ่าฮะนี่เรามาจากข้างบนเรามาจากข้างบนใช่ใช่ใช่เราขึ้นจากเรามาจากระเบียงข้างนอก ไปไป ไปไปไปทางนี้ไม่ใช่ ทางไหนวะ ผมเลยไปหมดแล้ว เอ๊ะ ผมจำผิดเหรอ กระสุนปืน หรือทางนี้ นี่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 ใช่ปะ Yes โอเค นี่ไงทางหนีไฟ แล้วเราก็โดดเข้าทางนี้โดดโคตรยาก โอเค ป่าไปโคตรยาก อ้าวเหนื่อยโอ้ยเนาะ อย่ามีอะไรมาขวางเด้อโดยเฉพาะไอ้ตัวใหญ่ๆน่ะ เอ๊ะทางไม่ใช่ทางนี้ดิ ไม่ใช่ทางนี้ไม่ใช่ ทาง ผิดทางทางไหนวะ ทางนี้หรอ ไม่นี่ทางที่เรามาเอาหลงเอา นี่ ซอยป้าดัก นี่ถึงแล้ว yes finally ทางนี้ แล้วก็จะเจอพี่เตียงทั้งหลายแหละ เยอะขึ้นปะ ตอนแรกไม่ได้มีเยอะขนาดนี้ปะ เอาทำอะไรทำเลย สวัสดีพี่ เย้ถึงแล้วใส่ฟิว yes sir โอเค part นี้จบไปแค่นี้แล้วกันนะครับโคตรเหนื่อยเลยแล้ว boss fight แม่งโคตรเมาภาพอย่างเบลอ ภาพมันเบลอเองนะผมไม่ได้ปรับตั้งค่าหรืออะไรนะ โอเค ไว้เจอกันใหม่ part หน้า ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ กด subscribe ด้วยก็ดีกดกระดิ่งด้วยก็จะดีมากๆไปเจอกันใหม่ครับบ๊ายบายป้อง